โอเคครับ ตอนนี้เราเอาแผ่นนะครับของ CS2 Adobe Photoshop เข้า ในเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะ พานะครับ เปิด CD-ROM ขึ้นมานะครับ หาโฟลเดอร์นะครับของ Adobe Photoshop CS2 ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะตัวนี้เป็น sub folder เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะเพิ่งโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะ ซึ่งผ่าน กระบวนการขั้นตอน crack นะฮะ keygen แล้ว เมื่อเข้ามาสู่โฟลเดอร์ของ Photoshop CS2 นะก็จะมีไฟล์ นะ Setup นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ตัวนี้เป็นการเตรียมเพื่อรอดูทรัพยากรของเครื่องนะครับ Environment มัน เข้ามาจะเข้าสู่หน้าต่างของการยินดีต้อนรับเข้าสู่การติดตั้ง wizard ของ Photoshop CS2 นะ ก็ คลิก Next นะครับ แล้วก็ Accept เพื่อยอมรับ ต่อไปตรงนี้จะเป็นขั้นตอนของการนะครับที่ต้อง ใช้ Serial Number นะครับ ผมก็จะกลับคืนนะครับไปหาตัว Serial Number เพื่อที่จะ ใช้ตัว CD key กรอกนะ ตัว Cracker ก็จะขึ้นมานะ Copy ขอปิดตัว Cracker ก่อนนะ เราก็จะได้ Serial Number นะฮะ กรอกเสร็จก็สั่ง next นะครับ next อันดับถัดไป next next install พอดีนักเรียนเก่งแล้วนะครับ ก็เลยต้องทำเร็วหน่อย ขั้นตอนนี้จะง่ายครับ แต่ขั้นตอนต่อไปคงยาก เนื่องจากเราต้องเอา keygen นะครับ ให้มัน support กับ เครื่องของเรานะ ซึ่งกระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการที่เรา ต้องจดจำนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ก่อน ที่มาถึงขั้นตอนนี้ นะครับ จะเป็นขั้นตอนที่เราต้อง ใช้ตัว Activate นะครับของอินเทอร์เน็ต นะครับ ผมก็จะเลือก Activate เลยนะครับ เพื่อจะเข้ามาสู่ อ๋อตรงนี้เดี๋ยวขอ cancel ออกนิดหนึ่ง เนื่องจากโปรแกรมจะต้อง activate ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อ ยืนยันการสมัคร หรือซื้อลิขสิทธิ์โปรแกรม Adobe Photoshop นักเรียนทราบนะครับในชั่วโมงก่อนว่า Adobe Photoshop นี้เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการ retouch ตกแต่ง Edit นะครับภาพ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภาพ นะครับ อะไรต่างๆนะที่เราสร้างสรรค์ครีเอทีฟขึ้นมา เราจะใช้โปรแกรมนี้ซึ่งเป็นโปรแกรมที่นิยม นะครับ แต่โปรแกรมนี้มีลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์ ที่ มีลิขสิทธิ์ควบคุม ดังนั้นนำไปใช้จะต้อง ไตร่ตรองให้ดีนะครับ สำหรับโรงเรียนผมคงเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า มีปัญหานิดหนึ่ง ขอบคุณครับ